สวัสดีค่ะ รายการเนียนเป็นเชฟวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดหมี่ซั่วเจ นี่ก็คือส่วนผสมและวัตถุดิบของเรา นี่แล้วก็นี่คืออัตราส่วนค่ะ เพื่อนๆสามารถไปทำตามกันได้เลยนะ มาเลยขั้นตอนแรกเราจะต้มน้ำให้เดือดก่อน ใส่น้ำลงไป พอน้ำเดือดแล้วเราจะนำหมี่ซั่วค่ะลงไปลวกนะ ใช้เวลาลวกประมาณ2นาที นี่ แล้วก็รอให้น้ำเดือดหมี่ซั่วสุกค่ะ ครบ2นาทีแล้วจะนำหมี่ซั่วขึ้นมา แล้วก็นำไปล้างน้ำเปล่านะคะ จะใช้น้ำเปล่าที่เป็นน้ำเย็นค่ะ ล้างเลย เราจะล้างประมาณ2รอบนะคะ พอล้างหมี่ซั่วเสร็จแล้วเราเอาตักหมี่ซั่วพักขึ้นมาก่อน ให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นก็ใส่น้ำมันเล็กน้อย แล้วก็คลุกเส้นนะคะ ปล่อยให้เส้นหมี่ซั่วนั้นติดกันนะ คลุกเลย ขั้นต่อไปเราจะมาหั่นต้นหอมกันค่ะ หั่นต้นหอมให้เป็นท่อน นี่ชื้อชื้อเสร็จแล้วตักไว้ก่อน ก็มาหั่นแครอทกัน หั่นครึ่งนึงค่ะ เสร็จแล้วก็หั่นแครอทให้เป็นแผ่นนะ บางๆ นี่ จากนั้นเราก็นำมาซ้อนๆกันค่ะ เพราะว่าเราจะซอยให้เป็นเส้นเล็กๆ จากนั้นก็ซอย ให้เป็นเส้นเล็กๆเลย นี่ ก็หั่นเห็ดหอม หั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ เห็ดหอมนี้เราจะแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แล้วก็หั่นกะหล่ำปี ค่อยๆหั่นนะ นี่ จากนั้นก็หั่นเต้าหู้ จะแบ่งครึ่งก่อน แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ หรือว่าชอบแบบไหนก็หั่นตามใจชอบเลยนะ จากนั้นก็ตั้งกระทะค่ะ เราจะนำเต้าหู้ลงไปทอดก่อน ทอดให้เต้าหู้นั้นเป็นสีเหลืองกรอบสักนิดนึง เริ่มได้ที่ละ พอได้แล้วเราก็จะตักพักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ทีนี้เราจะมาทำหมี่ซั่วกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่เห็ดหอมลงไปผัดให้หอม ตามด้วยเต้าหู้ทอด ผัดผัดผัดให้เข้ากัน แล้วก็นำผักลงไปเลยค่ะ ใส่แครอท กะหล่ำปีซอย ลงไปก่อนนะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ให้ผักสลดสักนิดนึง พอสลดได้ที่แล้ว เราก็จะนำหมี่ซั่วของเราค่ะลงไปเลย แล้วก็ผัดคลุกๆให้เข้ากันนะ นี่สีสันเริ่มมาและเริ่มน่ารับประทานแล้ว เราจะมาปรุงรสกันเลย ใส่น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือผงอร่อยเชฟนอร์ทค่ะ เขาบอกเลยว่าเทศกาลกินเจนี้นะ มีผงอร่อยเชฟนอร์ทไว้ติดบ้าน เขาบอกเลยว่าอร่อยแน่นอน เพราะว่าเราไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ด้วย คลุกๆเขาให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ต้นหอมไป แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกสักนิดนึง นี่เสร็จแล้วก็มาจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ เอาเส้นลงมาก่อน แล้วก็โรยหน้าท็อปปิ้งเครื่องนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกับผัดหมี่ซั่วเจเป็นไงคะ น่ารับประทานมากๆเลย อย่าลืมนะ ผงอร่อยเชฟนอร์ท สามารถทำอาหารเจได้อีกด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกัน EP หน้าค่ะ ว่าจะทำเมนูอะไร บ๊ายบาย